หายไปไหนมา
ไปดูรอบๆดูทางหนีที่ไล่
อืม
คุณเป็นอะไร คิดถึงคุณพ่อคุณเหรอ
ฉันเป็นห่วงท่าน พยายามนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกว่าท่านหนีไปซ่อนตัวที่ไหน
คุณลองคิดดูซิว่าคุณพ่อคุณไปทำอะไรที่ไหน เราอาจจะไปเจอท่านที่นั่น
แล้วนายคิดว่า พ่อฉันจะทำอะไรต่อไป
รัฐมนตรีอาลี ยังไงอาวุธกับคุณพ่อของคุณก็ไม่ทิ้งเรื่องนี้
นายหมายความว่ายังไง
สองคนนั่นต้องจบที่ท่านอารี คุณพ่อของคุณ ไม่มีวันทิ้งบริษัทแน่นอน
ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าเราตามลุงอารีไป ยังไงเราก็ต้องเจอคุณพ่อ
คุณเริ่มฉลาดแล้วนี่
ขอบใจนะ เดี๋ยว นี่ นายนายหาว่าฉันโง่มาตลอดงั้นเหรอ หืมไอ้บ้า
โอ๊ยคุณเจ็บ
นี่ใครแม่งโง่
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บนะคุณ
มานี่เลย
เจ็บ
BUGABOOINTER